ขอบคุณครับนะฮะคุณแม่เขาวันนี้เขาอยากจะชูอย่างนี้ครับชู I love you แต่ว่าน่าจะไม่ทันได้มองคาราบาวเลยฮะ นะฮะแต่ร้องเพลงพี่เบิร์ดชูคาราบาวเลย ขอบคุณครับขอบคุณอะไรด้วยครับ ขอบคุณครับ นี่เลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณแม่ ไปโทรไปซื้อตั๋วกับหนูเหรอ แล้วหนูโทรคุยกับแม่ด้วยเหรอ ตอนไหนตอนคอนเสิร์ตหรือว่าอะไร คอนเสิร์ต meeting เดือนนั้นก็ไปด้วย ปีนี้นะปีนี้อย่าลืม ตั๋วเครื่องบินแพงกว่าใช่ไหมไม่เป็นไรหรอกแม่แม่รวยอยู่แล้ว โอ้โห นะ แค่นี้ขนนะแค่แม่ไม่ร่วงหรอก แต่ผมมันจะร่วง นะขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ อ่ะ มาจากตรังเลยเหรอ น่ารัก กล้องไหนกล้องไหนอ่ะเพลงมา ขอบคุณครับคิดถึงคิดถึงโอ้โหบีบมือธรรมดาไม่ได้บีบคิดถึงคิดถึงคิดถึงเหมือนเครียดแค้น อ่ะมาจ้ะ